สวัสดีครับ ร้านก่อนนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Adidas Adizero Adios Pro สี่ นะครับอ่าถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะ อ่าก็ผมขายราคา resale นะ ป้าย แปดพัน นะครับอาจบางสีอาจจะ แปดพัน หรือ แปดพันห้าร้อย นะครับ อยู่ประมาณนี้นะ ก็เอ่อตอนนี้มีประมาณ หกเจ็ด สีเลยนะครับ มีตัวนี้มีเบอร์ผู้หญิงด้วยนะครับ เบอร์ผู้หญิงถึงเบอร์ผู้ชายเลย สี่สิบเจ็ด ใหญ่สุดนะครับ งานพรีเมียมนะครับ น้ำหนักเบาสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้วิ่งได้ไกลนะครับ ตัวนี้อ่าด้านหลังนะครับจะเป็นนวมหนังกลับนะครับ นิ่มด้วยนะครับอ่าวัสดุผ้าพิเศษนะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับ ระบายเหงื่อได้ด้วยนะครับอ่าก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังพอมีของให้นะ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ตอนนี้บริษัทยังมีอยู่นะครับ ถ้าบริษัทหมดก็ต้องนำเข้าเองนะครับอ่ายังไงผมฝากด้วยนะครับ มีหลายรุ่นนะ สั่งได้เลยนะครับ สั่งวันนี้ก่อนเที่ยงนะครับ ก็ส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ประมาณนี้นะร้านก่อนนะครับ ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นก็เหมือนเดิมที่ Shopee นะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Shopee ก็มีสองชื่อนะ กร Converse แล้วก็กรรังสิตนะครับ อย่าซื้อผิดชื่อนะครับ ร้านกรนะครับผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ